ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั้นนะ สิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการที่จะทำให้ชีวิตประสบ กับความรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัยก็คือการที่เราได้แคล้วคลาด จากสิ่งที่เป็นพยันตรายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นภัยจากอุบัติเหตุภัยจากคนพาลนะภัยจากลักษณะของสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติลมเพลมพัดโดนคุณไสยโดนวิชาไสยศาสตร์กระทำย่ำยีต่างๆการที่เรามีความปลอดภัยเป็นเบื้องต้นนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นน่ะเกิดความรู้สึก อุ่นใจแล้วก็มีชีวิตอยู่ด้วยความสง่างามมีความสุขพอสมควรดังนั้นใครที่เน้นเรื่องของการขจัดโพยภัยต่างๆให้ออกไปนะจากบ้านจากตัวเราหรือไม่ให้แผ่วพานกับชีวิตให้บูชาแผ่นยันต์เกราะเพชรยันต์เกราะเพชรนั้นได้ถูกปลุกเสกขึ้นมาเพื่อป้องกันและแก้ไขสิ่งที่เป็นคุณไสยมนต์ดำพยันตรายต่างๆดวงตกโชคไม่ดีเวลาที่เจอกับคนพาลเวลาที่เจอกับเรื่องราวโชคร้ายในชีวิตให้ใช้แผ่นยันต์เกราะเพชรนี้เป็นเสมือนกับเกราะกำบังสิ่งที่เป็นโชคร้ายให้ออกไปจากชีวิตป้องกันไม่ให้เข้ามาได้แผ่นยันต์เกราะเพชรนี้เอาใส่เอาไว้นะในกระเป๋าสตางค์นะใน ลักษณะของโทรศัพท์มือถือวางไว้ที่พานบูชาก็ได้เช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยเป็นพื้นฐานแล้วก็ชีวิตเจอกับความสุขความมั่นใจที่ดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลแผ่นยันต์เกราะเพชร